Eat It Magazine On Air สนับสนุนโดย กุญชลบุรีรีสอร์ทเกาะช้าง ไอ เอ็ม เอส Ink Music Studio แฟม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Eat It Magazine ครับผมกับผมครับกูรูอิทธิ์ครับ
บก.เต้ยครับ
มาอยู่ไหนครับวันนี้
สุขุมวิทสามแปดผมรู้ว่าผมไม่
แล้วบอก เดี๋ยวคุณบอกว่าไม่ต้องรู้ไงดูที่สุขุมวิทสามสิบแปดครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวบ้าง
อืมที่ผ่านมากินของหวานกินอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอูกันดาโมซัมบิก
อ่า ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเปลี่ยนแนวจากการกินในร้าน
โคลัมเบีย เออ ครับ
มากินนอกร้านงงไหมกินนอกร้านคืออะไร
ก็คือถือชามก๋วยเตี๋ยวมานอกร้าน
ชามก๋วยเตี๋ยวก็คือหมูปิ้งไม่ใช่วันนี้เป็นเบอร์เกอร์
ครับ เบอร์เกอร์อาหารอเมริกันครับ
ใช่เป็นอเมริกันสไตล์ครับผมแบบว่าเป็นรถเคลื่อนที่ได้
มันแปลกหรือเปล่าเบอร์เกอร์ก็กินกันทั่ว
ก็นี่ไงรถขับไปเราก็วิ่งตามมาสั่งเลย
เหรอ นี่เขาเรียกอาหารตามสั่งนะ
ตามสั่งไม่ใช่มันเป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ที่แบบว่าขายอยู่บนรถไปอย่างไร
ครับ รสชาติต้องดีนะ
แน่นอนครับที่เด็ดของซอยนี้นะไม่ใช่อยู่แค่ร้านนี้นะคือว่าระหว่างข้างทางเนี่ย
อะไร หญิงเยอะ
โอ้โหเพียบเลยฝั่งนู้นเนี่ยบานไม่ใช่ของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวเดินตามผมมาเดี๋ยวจะรู้ว่ามีอะไรบ้างครับไปครับ
ครับ โอ้โหของกินขาวมากเลยคุณเอก
เฮ้ยไม่ใช่ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่จุดจอดของ Daniel Thaiger แล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเมื่อกี้ผมเดินทำกลิ่น
เออกลิ่นออกเลย
กลิ่นเนื้อเนี่ยลอยเป็นการเรียกคนอย่างหนึ่งนะเรียกคนแบบว่ามาเห็นว่าคนเนี่ยต่อคิวยาวมากไม่ได้ว่าทำช้านะ
ได้กลิ่นไหม เออใช่ คือกลิ่น
ขายดิบขายดีกลิ่น
เนื้อทอดที่ทำเป็นเบอร์เกอร์เนี่ย
ใช่ครับใช่
มันจะมีเอกลักษณ์นะ
ใช่ใช่แล้วก็มีแบบพวกรสซอสพวกอะไรกลิ่นที่ออกมาเงี้ยไม่ใช่แค่แบบว่ามาจอดแล้วกลิ่นมันยั่วยวนนะนะ
อันเนี้ยใช่ อืม
คือบางคนเนี่ยผมเห็นว่าขาจรนะเอาแค่ว่าขาจรดีกว่าเดินผ่านและเห็นเบอร์เกอร์ที่พร้อมเสิร์ฟเนี่ยมันน่ากินมากหยุดจอดเลยสั่งเลย
ครับ อืม ชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้าน Daniel Thaiger
Daniel Thaiger
Thaiger T H A I
อ๋อเล่นคำไม่ใช่ Tiger แปลว่าเสือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไทเกอร์เสือไม่ใช่ไม่ใช่
ไทเกอร์วูดก็ไม่ใช่นะ
no no เป็น
เกลียดภาษาไม่จริงฝรั่งเยอะนะ
เห็นหน้า
ภาษาให้ได้นะเจ้าของร้านชื่อบุญชู
ชื่อแดเนียลชื่อก็บอกอยู่แล้วคือเจ้าของร้านเนี่ยชื่อแดเนียลเห็นหน้าแดเนียลก่อนแล้วจะรู้ว่าโลโก้ยังไงหน้าตาอย่างนั้นเลย
ครับ โอ้เดนิเอลหน้าโหดเดียวกันไอ้นักมวยปั้มอ่ะ ดับเบิลยู
แล้วมันไม่ใช่นั่นพ่อ
ดับเบิลยู เอฟ
นั่นพ่อแดเนียล
พ่อเขา
แดเนียลโทเคนนี่ เดี๋ยวแถวนี้แหละเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเขา insert มาไม่ต้องกลัว
โหดด้วยเดนิเอลหน้าโหดด้วย เออคุณเอกครับผมกลัวจัดรายการไปแล้วหลังผมจะขาดนะ
ครับผม
What's your name? Say my name's Daniel. Daniel Thaiger, right?
Yeah.
ครับตอนนี้สิ่งที่เราสั่งมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วครับผมผมผมเป็น Mister Steve Burger
น้องผมอะ
วันนี้เป็น chili cheese burger อ่า
รู้ผมไม่กินเผ็ดยัง chilli มาอีกแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
ผม ผมจะบอกว่าของผมเนี่ยนะเป็นมิสเตอร์สตีฟ
ตลอด ฮะ
ก็จริงนะ แต่เป็นมิสเตอร์สตีฟที่
อ่ะ
on fire
แปลว่า
คือใส่อะไรที่มันแบบว่าเผ็ดร้อนดุดันเข้มข้นเข้าไปอีก
อ๋อไม่ใช่แบบเอาไปปิ้งไปย่าง
อ่า
on fire
no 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 ฝรั่งเยอะขอสำเนียงหน่อย
อืม
no
เอาไว้ถูกนะ
ของผมเนี่ยแนะนำก่อนมิสเตอร์สตีฟเบอร์เกอร์มีอะไรบ้าง
ครับ
ก็จะเป็นสูตรเด็ดของคนที่ชื่อสตีฟอะเพื่อนเขาอะเพื่อนเจ้าของร้านอะ
อืม อ๋อลอกเข้ามา
ไม่ได้ลอก <laughs> เป็นว่าเวลาเขามาทานที่ร้านเนี้ยเขาจะบอกว่าเอาเนี่ยเอาเนี้ยเอาเนี้ยใส่ให้หน่อย
อ๋อ แล้วดี
คงอร่อยมั้ง
อ๋อคือสตีฟมากินแล้วบอกใส่อันนั้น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 
สตีฟมากินแล้วบอกว่าอยากใส่นี่อยากใส่นี่ทางร้านก็เลยว่าเอ๊ะเห็นตาสตีฟเนี่ยมาบ่อยเอาชื่อนี้ไปเลยเมนูมิสเตอร์สตีฟใช่
เออ อ๋อให้เกียรติคือใช้สูตรกับสตีฟแต่ให้เกียรติใช้สตีฟไปเลยอ่า
แย่ ก็จะมีเป็นเนื้อ
อืม
แล้วก็มีเบอร์เกอร์แล้วก็มีชีสแล้วก็มีผักกาดแก้วแล้วก็เป็นมะเขือเทศ
มีเบอร์เกอร์
นี่แต่ผมบอกว่า
อืม
on fire คือเป็นเหมือนพริกอะพริกเม็กซิกันสูตรเครื่องเทศสารพัดสิ่ง
อ่า คือเผ็ดสไตล์เขาเลย
ผมไม่อยากมาถามแล้ว
เผ็ดสไตล์เขาเลย
ก็มาถามแล้ว
รอเรือชัดมากครับ
พี่อันนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
เขาทำมืออย่างงี้
ไม่มี
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง เลยต้องไปถามภรรยาเขา
คุยกับภรรยาเขาสิเออที่มาคนไทยเยอะคุยกับลูกก็ได้
ไปถามภรรยาเขาแทน อ่าเขาเลยบอกว่าใส่มาให้แทนอ่ามาเนี่ยมันเป็นแบบสูตรพิเศษที่เราบอกไม่ได้จริงๆยัดมาให้ผมด้วยอันนี้
อ๋อ ครับ แล้วของผมเนี่ยมีอะไรวะ
ของผมเนี่ย chili cheese burger เขาจะมีซอสที่เป็นแบบเนื้อบดกับถั่วแดง
อืม นี่นี่แบบมีเดียมใช่ไหม
กับเครื่องเทศมันมีจะไม่สูงมาก
ไม่สุกมาก
แล้วเอาซอสเนี่ยราดลงมาอีกทีหนึ่งแล้วมีชีสโปะโปะโปะ
เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับเหมือนกันนะเนี่ย
สำหรับคนที่ คล้ายๆเนอะสำหรับคนถักทานไม่เรียบร้อยอย่างบกเนี่ยจัดไปเลยครับอันนี้ที่ผ่านมาเห็นนะครับในการทานของทุกๆเทปนั้นบกจะทานหกเลอะเทอะ
วันนี้ไม่มีครับ
เปอะเปื้อน
คือร่างกายหลังจาก
ผมเชื่อว่า
เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
เละนะ
เอาเน็กไทก็ผูกเลยไหม
มีภาพมีภาพไหม
มันจะฮาไปไหนวะคนก็เยอะฝรั่งฝรั่งเพียบเลยเนี่ย
ฝรั่งทางไทยไม่รู้เรื่องเอามา
ใช้ซ่อมได้ไหมผมควรจะทำไงเนี่ย
ครับผม เฮ้ยมือดิ
โอ้โห
เดี๋ยวผมถือให้ก่อนนะ
อ่าเชิญอ่า
อย่ามือ ผมชอบตอน acting บกมือสั่นมากครับไอ้นี่ acting ใช่ไหมครับมือสั่นเนี่ย
เปล่าครับมือสั่นเลยครับ
ทะลักล้นไหม
แล้วเราจะกินยังไงล่ะครับผม
กดดิครับกด
ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่ได้ฟัง
เป็นไง
เนื้ออร่อยมากเนื้อมันแน่นอ่ะ
เดี๋ยวผมกลืนน้ำลายเนื้อหนามากเลยนะหนางี้
อืมใช่ เกินไปบ้ากินยังไงล่ะ
อ๋อนี่ไงหนางี้ต่อต่อต่อ
คุณลองกินไหม
เอาเดี๋ยวก็ดีนะแลกแลกกันเอาไงดีอ่ามือหนึ่งถือให้ผมอย่าปล่อยนะ
นี่เป็นวันที่วุ่นวายมากเลย
นี่ครับ
เอา
เอ้า
กระดาษหล่น
นี่ครับล้นมาก
ครับครับโอ้นี่เนื้อหลุดลงมานะ เนี่ย
อืม
มันมัน
หอมเครื่องเทศ
อืม นี่เรากินชิ้นเดียวกันเนี่ยไม่รังเกียจใช่ไหมหายจากโรคร้ายแล้วใช่ไหมเนื้อเนี่ยเขาเหมือนเขาไปปรุงมาเออกลิ่นใช้ได้เลยอ่ะเวลากัดไปเนาะถ้าจะไม่รู้สึกว่ามีขนมปังเนี่ยเนื้อเต็ม
หลุดเยอะ อืม เอ้าอร่อยอ่ะเข้มข้นมากอ่ะตัวซอสที่ราดอ่ะแล้วเนื้อสุกพอดีพอดีนะ
มัน ใช่
บางท่านเนี่ยเขาไม่ได้ทานเนื้อแบบมีเดียมนะเขาชอบแบบสุก
มันก็ไม่ขาวไม่อะไรเนี่ยของคุณบ้างเนี่ย
ๆอ่ะผม Mister Steve on fire
แต่ผมติดใจความมันของเนื้อเขามากเลย
อร่อยมากเลยนะ ผมเนี่ยมันจะมีเบคอนที่บอกเมื่อกี้แล้วก็มีตัวเนื้อแล้วก็มีมะเขือเทศกาดแก้ว
เอาแต่ของผมนี่ไม่มีผักเลยใช่ไหมของผมเนี่ย
แล้วก็มีชีส ไม่มีของคุณไม่มีผักคุณกินผักเยอะแล้วชีวิตเนี้ย
เดี๋ยว อาจารย์
ไอตัว On Fire เตะปากเขานี่
อืม เผ็ดอ่ะ
หืม
ขึ้นเลยไหมฉุนเลยไหม
กัดปากตัวเองเมื่อกี้
ไม่คุณฉลาดน้อยอย่างนี้ครับผมคุณเพิ่ม
อืม
ไอ คิว หน่อยครับกินกินปลาเนี่ยนะ
อืม ผมนั่งจะบอกนะ
ครับผม
มันออกทุกอย่างเนี่ยรสชาติที่กัดเข้าไปปากเนี่ยมันออกมาหมดเลยนะขนมปังบางๆนะแล้วมีรสชาติเนื้อนะเบคอนนะแล้วก็มีตัว
อืม
On Fire เนี่ยทุกอย่างนวลเนี่ยทุกอย่างแสดงอิทธิฤทธิ์ของทุกตัวเองหมดเลยออกมาในปากเราเนี่ยแล้วก็มีผักกาดแก้วอ่อนๆบางๆ
อืม
เผ็ดๆปลายๆนะ On Fire ก็ไม่ได้แบบว่าแบบ
ไม่ไม่เผ็ดมาก
ไม่ได้เผ็ดมากแบบผมว่ามันเพิ่มความเข้มข้นให้กับ
อืม
นะ
มันแบบแบบเผ็ดขึ้นมานิดนึง
เดี๋ยว อืม
แนวเม็กซิกัน
เหมือนพริกเผาบ้านเราอะเหมือนแบบโกกูจังของเกาหลีอะไรเงี้ย
เออไม่เท่าไหร่
ประมาณนี้แหละแสบๆนิดๆ
ไม่ค่อยเผ็ด
ทำไมเช็ดปากไม่ซับเหงื่อ
เอ๊ะเดี๋ยวเนื้อของคุณกับของผมเนี่ยต่างกันไหม
อธิบายนิดนึงครับบกอันนี้ก็คือเนื้อแผ่นวางเนี่ยเบคอนอันนี้ก็คือเนื้อแผ่นเหมือนกันวางแต่ราดซอส
อ่า อ๋อมันมันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำในซอส
ราดซอสไอ้ที่มันชุ่มฉ่ำที่เยิ้มๆเนี่ยอ่าคือมาเดี๋ยวกินคำตัวเอง ดูความหนานี่ครับผมเนี่ยและมีนี่คือเบคอน
ความหนานี่หน้าคุณใช่ไหมครับดูความหนา
ผมไม่ได้หน้าหนาครับผมเรียกว่าหน้าด้านนะผมที่เป็นนักเทนนิสนะครับผม
โอ้นั่นมันราฟาเอลนาดาวครับ
รับไปยังไงจะไม่ให้เล่นเลย
ทัน ถ้าไม่เล่นผมจะเล่นอ่ะเออแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคือมันไม่เผ็ดแบบพริกไทยนะแบบมันขึ้นมากกว่า
อืม กำลังแบบวิเคราะห์ว่ามีอะไรบ้างในส่วนผสมคือขโมยสูตรเขาอะว่างั้นนะ
นานไหมคุณจะวิเคราะห์อีกนานไหมอันนี้ดูซับซ้อนกว่าแต่อันเนี้ยความมันของชีสรสชาติของเนื้อเนี่ย
อืม
มันชัดเจนอันนี้จะมีหลายๆอย่างมากกว่า
อืม
อะไรครับ
หอมใหญ่หอมใหญ่
มันมันแยกแยะยากเลยเออ
ตลกกินอีกคำหนึ่งไง
อ๋อมีมีอะไรอีกไหมนอกจากเนี้ยอ่ามาแล้ว
อืม นี่ grilled tuna melt
ก็คล้ายๆแซนด์วิชใช่ไหม
เป็นวิทูน่าแหละ
คือแซนด์วิชชนิดหนึ่งใช่ไหมจากหน้าสิ <laughs> เผื่อไม่ใช่
เคี้ยวอยู่เป็นขนมปังโฮลวีตเอาไป grill กับชีสแล้วก็เอาไปย่างบนกระทะแล้วก็ข้างในเป็นทูน่าครับปกติเนี่ยผักเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นถั่วงอกญี่ปุ่นที่แบบว่ากัดจะเป็นรสชาติแบบเหมือนว่าคืออ่อนๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่พอดีว่าเรามาช้าไงถึงว่าร้านนี้อร่อยแล้วเราต้องมาเร็วๆเขาก็เลยแบบว่าเอาผักอื่นใส่ให้เราแทน
อ๋อนี่คุณบอกว่ารอผมใช่ไหมคุณจะบอกว่าผมมาช้าใช่ไหม
ผมไม่ได้บอกว่าบกมาช้าแค่คุณมาไม่ทัน
ผมมาแบบเป้เนี่ยมาอยู่เลย
แต่บกมาทันควันนะครับนนมีควันอยู่
โอ้
อ่ะชิม
มีซอสด้วยใช่ไหม
ซอสเนี่ยนะครับผมนะ
ซอสนี่เออทำมาจากอะไรยังไง
บอกก่อนว่า ไม่รู้อ่ะ
เอาเละแล้วครับเละแล้วไอ้ที่ไม่น่าเละมันก็เละครับ
เอาเอาเอา
ครับผมเอาใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อุตส่าห์ดีใจว่ากินน้ำเบอร์เกอร์ไม่เละ
ครับผมครับ นี่นะจิ้มซอสนี่
อะไรไม่รู้
คืออะไรซอสอะไร
เขาไม่บอกเขาบอกเป็น
อ้าว
top secret
มันมัน
เจ้าของร้านบอกว่าถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติเนี่ยจะไม่ใส่ให้
ออกมา
เพราะว่าลูกค้าต่างชาติคือรสชาติไม่จัดแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจัดให้เลย
ก็เหมือนไม่ได้จัดเท่าไหร่เนาะมันออกมันมันมากกว่าอื่นลองรับประทานดู
ถ้าจิ้มขนาดนี้ผมว่าซดเข้าปากเลยดีกว่าไหมซอสนั้นไม่ใช่น้ำซุปที่ซดตาม
เนี่ยซอสเนี่ยออกมันแล้วแบบมีความอะไรอะ
อืม
ฟังหมดเลย กลิ่นเหมือน chilli นิดนึง
ชิลลี่
คล้ายๆมัสตาร์ดมันๆคล้ายมัสตาร์ด
มีของอะไรอีกมายองเนสแล้วข้างใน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 
เนี่ย ทูน่าใช่ไหมเนื้ออร่อยเลย
เราพลาดนะ
ทำไม
ด้วยของของตัวเขาเองอะรสชาติจะไม่จัดมากไงแล้วเราอะทะลึ่งกินของรสจัดมาแล้วไงอาจจะรู้สึกว่า
เขาเขาบอกให้กินนี่ก่อน
นั่นน่ะ
เนี่ยตอนเนี้ย
ผมเนี่ยลิ้นเทพทูน่าเป็นทูน่าในน้ำเกลือ
ผมรู้ว่าคุณลิ้นเทพครับผม
พูดผิดครับผมทูน่าในน้ำแร่ครับผม
ไม่จริงเหรอ
จริงเนี่ย
ทำไมอะมันต่างไง
ทูน่าในน้ำแร่ต่างกันที่เจ้าของร้านเขาบอกมาผมมาถึงก่อนไง
ลิ้นเทพยังไงนะครับ
ยำจิ้มดู บวม เฮ้ยอธิบาย <laughs> อย่าให้ปล่อยเงียบเนี่ย
อืมอืม
พูดแบบนี่นะทูน่าเป็นทูน่าเลยอ่ะ
อ่ะทูน่ามันไม่เป็นปลากุเลาเลย
คือ คือใส่แบบไม่กักอ่ะแล้วผักผักที่ใส่สดมาก
ที่บอกทูน่าเป็นทูน่าคือในตัวของทูน่าเขาไม่ได้ใส่พวกครีมเป็นเนื้อของทูน่าล้วนๆเห็นไหมหมดยังอ่ะ
อร่อยอร่อย เช็ดปากก็แล้วเช็ดเท้าก็แล้วเช็ดหน้าอีกเหรอ
มันเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง
เอาละ
ไม่ได้เลยอ่ะ
บก.เต้ยลองพูดอธิบายความชอบส่วนตัว
ก็อร่อยดีนะ
พูดง่ายดี
ไม่ใช่คือสำหรับแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยโอเคอยากให้มาลองที่นี่ความแตกต่างของคุณภาพของเบอร์เกอร์เนื้อตัวข้างในเนี่ยแล้วรสชาติมันจะเป็นมีเอกลักษณ์ของของร้านเขาเลยนะฮะแล้วก็
ครับ ฮะ อ่าใช่ใช่ พูดดีเฮ้ย
ผ่านผ่านนะผ่านนะ
ผ่าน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 โอเคตามผมบ้าง ผมผมเพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงว่าเบอร์เกอร์นี่นะครับผมวัตถุดิบหลักๆอ่ะก็จะมีหมูกับเนื้อแต่มีหลายแบบนะอย่างอันนี้เป็นมิสเตอร์สตีฟ
อืม ออกมาออกหมายความว่าเมนูมีเยอะ
อ่าเมนูมีเยอะมีเนี่ยมิสเตอร์สตีฟอันนี้อย่างเป็น
อ่า
chili cheese อะไรเงี้ยก็จะมี
อืมไม่ได้มีแค่นี้นะ
ไม่แค่นี้มีเป็นซูโม่อะโวคาโดมีแบบแปลกๆซึ่งเมนูพิเศษเนี่ยแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกัน
แล้วแต่จะคิดได้
แล้วแต่คิดคือแบบว่าเพิ่มความหลากหลายของผู้บริโภคลูกค้าได้แบบไม่เบื่อแต่เมนูแบบเดิมๆก็จะมีตลอดนะมิสเตอร์สตีฟไทเกอร์เบอร์เกอร์อะไรเงี้ย
อืมเป็นหลักอะไรเงี้ยอ่า
เป็นหลักก็จะมีแต่ว่าเมนูพิเศษอย่างไรก็ต้องคอยติดตามความอร่อยกันไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่จะมาทานเนี่ยนะผมว่าต้องเช็คข้อมูลนิดนึง
อืม เออ ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าวันนี้ผมมาที่สุขุมวิทสามสิบแปดเนี่ย
ครับ
แล้วอาทิตย์หน้าเดือนหน้าคุณมาที่นี่อีก ไม่เจอนี่โทษผมไม่ได้นะ
อ้าวทำไม
เพราะบอกว่าเป็นรถรถเคลื่อนไงเหมือน
อ๋อนึกว่ากำไรเยอะแล้วเลิก
no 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 เหมือนเป็นลิเกเล่อะ
ลิเกเร่
<laughs> ไปไป
ชันชัยบุญนาค
ไปเรื่อยๆคือเป็นรถไงเขาแบบว่าเป็นรถก็เคลื่อนที่
ไม่งั้นไม่งั้นเขาจะใช้รถทำไมเออเออ
ถูก เหมือนแบ่งปันความอร่อยให้กับทุกๆจุด
เอาแล้ววันนี้เรารู้ได้ไงเขาอยู่นี่
แฟนเพจดีครับผม
อ๋อมีแฟนเพจด้วย
แฟนเพจของเขา Daniel Thaiger
อ๋อแต่ว่ากำหนดไว้ชัดเจนว่าจะไปไหนจะไปไหนแต่ละวัน
ใช่คนเขามาแจ้งไว้ในนั้นแล้วก็มีแบบเบอร์ติดต่อนี่นั้นก็มี
มีไหมมีไหม
มีเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้
เออกินตรงนี้อย่าให้มันเนี้ยอย่าให้มันเนี้ยละ
ขึ้นข้าง ไม่ได้เกมจับผิด
นั่นแหละ
น่าหรือเบอร์ขึ้นให้ด้วยท้ายรายการ
อันนี้บอกขึ้นตรงนี้ไงนี่ผมก็รอดูนานอยู่ไหนเนี่ย
ท้ายรายการเนี่ย รอรอรอตรงนี้แหละท้ายรายการเดี๋ยวมาตรงนี้
น่าเดี๋ยวรอดูเองนะครับ
ส่วนครั้งหน้าเนี่ยจะไปทานอะไรจะวิ่งตามรถอีกไหม
เดี๋ยวรีบๆปิดรายการตามจะบอกแล้ว
หรือจะมา มากัน Eat It Magazine ครับผมศูนย์วิทยาศาสตร์ในการอยู่มากินกับผมกูรูอิทธิ์ครับ
ครับ บก.เต้ยครับ
จะพาไปทานอะไรอร่อยอร่อยยังไงสไตล์ไหนเดี๋ยวครั้งหน้าดูครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเอาสุกมากสุกน้อยมันตกจากพื้นนี่หว่า
เช็ดเช็ดปาก ไม่ใช่มันตกด้านนี้คนละด้านกัน
อ๋อโอเคโอเคจะพยายามเชื่อ
ด้านนี้ผมเหยียบ ไม่เป็นไรหรอกเท้าสะอาดเพิ่งซักเมื่อเช้า
เดินมาจากไหน
เดินมาจากนู่นแล้วดำเนิน
ตรงนี้ที่ไหน
สุขุมวิทสามแปด